วิธีหาตัวแทนจำหน่ายสินค้าอย่างไร อันดับแรกเลยนะคะ คุณจะต้องดูเจ้าของแบรนด์ก่อนค่ะว่าเจ้าของแบรนด์เขามีอารมณ์ แล้วก็มีวิธีการขยายทีมงานอย่างไร เจ้าของแบรนด์เขา มีภาพลักษณ์ที่ดีหรือไม่ เขามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลหรือไม่ อันดับที่ 2 ก็คือสื่อ สิ่งที่ลูกค้าดูค่ะว่าลูกค้าดูสื่ออะไร อาทิเช่น ลูกค้าชอบดูสื่อทางทีวีนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเด็กๆ หรือว่า 2 ลูกค้าที่ดูทางสื่อทางออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีอายุเยอะหน่อยที่จะชอบดูออนไลน์ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นกลุ่มลูกค้าของคุณได้ค่ะ 3 ก็คือในส่วนของสินค้านะคะว่าสินค้าเป็นอย่างไรนะคะ สินค้าแตกต่างอย่างไร สินค้าสามารถที่จะช่วยเหลือคุณลูกค้าอย่างไร ตรงนี้ก็คือเป็นวิธีการที่เช่นกาแฟนะคะ หรือว่าเป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะก็จะมีกาแฟหลาย ๆ ยี่ห้อนะคะ เพราะว่าในมุมมองของลูกค้าว่าเฮ้ยใคร ๆ ก็กินกาแฟนะคะ หรือว่าสบู่ใคร ๆ ก็ต้องใช้สบู่แบบนี้ค่ะ มันก็เลยเกิดเป็นผู้ผลิตมาเยอะ แล้วก็เป็นการตอบสนองคุณลูกค้าค่ะว่าใคร ๆ ก็ใช้สบู่นะ ใคร ๆ ก็ดื่มกาแฟนะ น่าจะขายได้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่หัวข้อในเรื่องของสินค้าค่ะ แล้วก็อันดับต่อมาก็คือ 4 ก็ในเรื่องของการทำโปรโมชั่นตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นในช่วงของการลดแลกแจกแถม หรือว่าเป็นวันที่ 2 เดือน 2 22 เดือน 2 ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นกลุ่มนะคะที่ลูกค้าบางคนเขาอาจจะชอบช่วงลดราคา หรือเขาชอบช่วงโปร หรือว่าเขาชอบสินค้าที่ออกมาใหม่ หรือว่าเป็นสินค้าที่ออกมาใหม่แบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าเขาก็จะรีบคว้าไว้ก่อนของการสอน เช่นมีแบรนด์บางแบรนด์ที่ชอบ นำเสนอด้วยการ train การสอน ซึ่งคุณลูกค้าเขาอาจจะชอบในส่วนตรงที่แบบว่าเขาไม่มีความรู้ในเรื่องของการขายสินค้า ไม่มีความรู้ในเรื่องของการ ปลดล็อก ไม่มีความรู้ในเรื่องตรงนี้นะคะ แล้วพอดีว่าแบรนด์เสนอค่ะ เสนอในเรื่องของการสอนฟรีแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้คุณลูกค้ารู้สึกชอบนะคะ ตรงนี้มันแล้วแต่นะคะว่าคุณลูกค้าเขาชอบลักษณะแบบไหน บางที่เขาก็ใช้แบบทองนะคะ เช่น ซื้อตอนนี้จับฉลากทองคำเพื่อที่จะเป็นการดึงดูดลูกค้าง่าย ๆ ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ การใช้ทองมันก็เป็นโปรที่ เร้าอารมณ์นะคะ ให้คุณลูกค้ารู้สึกสนุกขึ้น เพราะว่าบางคนก็ไม่ชอบการสอนนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่นำไปเลือก หรือว่าถ้าคุณเป็นลูกค้าคุณก็เลือกค่ะในสิ่งที่ คุณดูแล้วตัวไหนนะคะว่ามันจะมีอนาคตกว่ากันนะคะ หรือว่าการเป็น ได้อยู่กับทีมไหนนะคะแล้วดูว่ามีอนาคตค่ะ ก็ดูจากสิ่งเหล่านี้ค่ะ ก็คือดูจาก เจ้าของแบรนด์นะคะ ดูจากสื่อทางออนไลน์ แล้วก็ดูจากสินค้า แล้วก็ดูในเรื่องของโปรโมชั่นค่ะ แล้วก็อันดับที่ 5 ก็ดูวิธีการสอนนะคะ ก็นำไปวิเคราะห์แล้วก็นำไปใช้กันค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชเฌอมาลย์ค่ะ